สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง sutinan แบ่งปันความรู้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ถามกันมาในช่องนะครับวันนี้ก็มีอีกหนึ่งคำถามนะครับที่ถามมาว่าขออนุญาตสอบถามค่ะน้องสาวตอนนี้เป็นวัณโรคกินอะไรไม่ได้เลยผอมแล้วดำมากค่ะทำยังไงดีคะอันนี้ต้องถามย้อนกลับไปก่อนนะครับว่ากินอะไรไม่ได้เลยในที่นี้คือการแพ้ของยาไหมหลังจากที่กินยาแล้วอาเจียนออกตลอดเลยหรือคนไข้อะครับไม่อยากอาหาร เอ่อด้วยอาการของโรคเนาะคืออาจจะทำให้คนไข้เบื่ออาหารได้นะครับก็มีการทดแทนอาหารอื่นไปไหมนะครับในที่นี้ก็ต้องถามย้อนกลับไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออ่าผอมและดำมากในที่นี้คือเวลาที่รักษาวัณโรคอะครับยาวัณโรคเนาะอ่าถ้าคนไข้กินแล้วมีการอาเจียนหรือทานอาหารไม่ได้อาจจะทำให้ผอมลงทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับว่า โดยปกติแล้วครับคนไข้น้ำหนักเท่าไหร่เนาะหลังจากที่ทานยาแล้วมีน้ำหนักลงฮวบไหมหรืออ่ามีการ อดอาหารหรือกินอาหารไม่ได้จึงทำให้น้ำหนักลงฮวบเลยนะครับอันนี้ก็ต้องปรึกษาแพทย์นะในที่นี้คือถ้าแพ้ยาแพทย์ก็จะมีการปรับขนาดของยาหรือว่าเปลี่ยนสูตรของยาให้นะครับอันนี้ติดต่อแพทย์ได้เลยนะครับแล้วอาหารเสริมนะครับทางที่ดีนะถ้าทานอาหารไม่ได้เลยนะครับก็มีในส่วนของอาหารเสริมที่เป็นแบบชงนะครับคนไข้สามารถซื้อมาทานเสริมได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่อยากให้คนไข้หยุดยานะครับแล้วที่สำคัญเลยคือ ถ้า ดำมากดำมากในที่นี้หมายถึงหลังจากที่ทานยารักษาวัณโรคแล้วสีผิวคล้ำลงดำลงไปเลยนะครับดูหมองอย่างนี้ต้องดูเรื่องของโรคอื่นๆร่วมด้วยเลยไม่แน่ใจว่าพื้นฐานนะครับคนไข้ป่วยเป็นวัณโรคอย่างเดียวหรือว่ามีโรคอื่นร่วมด้วยถ้ามีโรคอื่นร่วมด้วยก็ต้องอ่าปรึกษาแพทย์นะครับในที่นี้คืออยากให้ทุกๆอย่างเลยครับผ่านผ่านการ พิจารณาและแนะนำจากแพทย์นะ แล้วที่สำคัญเลยสำหรับผู้ที่ป่วยวัณโรคนะครับก็ให้ทานยาต่อเนื่องนะครับเน้นทุกรอบเลยนะครับสำหรับผู้ป่วยวัณโรคนะอดทนหน่อยนะครับทานยาแค่หกเดือนนะครับหลังจากหกเดือนแล้วถ้าคนไข้กินยาครบทุกวันนะครับตามที่ตามขนาดตามโดสที่หมอจัดให้นะครับก็มีโอกาสหายและกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะครับ ถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ